เดินเล่นโนนกกเหลี่ยมค่ะ ค่ะ มา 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 มาเร็ว มา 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 สิตามไปได้แล้ว มากันแล้วน้ำก้นค่ะ <laughs> มาย่างเล่นค่ะ มาย่างเล่นโนนกกเหลี่ยม เดินเล่นโนนกกเหลี่ยมค่ะ ฮังมดแดง ฮังมดแดง ฮังบางใหญ่นะ ฮังมดแดงอยู่ปลายๆ ไหนมัน ไม้แห้งแล้ว มา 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 พี่มา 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 พี่ โอ้ นี่กกคันค่ะ กกคัน กกเหลี่ยมบ่มีค่ะ กกเหลี่ยมอยู่ในสวนมีต้นหนึ่งค่ะ เป็นกกปักคัน นะคะ ประวัติต้นกกเหลี่ยม เดี๋ยวนี้มีแต่กกกุงค่ะ สมัยแต่น้อยๆ เคยเห็นอยู่ค่ะ ต้นบักเหลี่ยม ต้นบักเหลี่ยม ต้นบักใหญ่ อยู่ฝั่งนี้ อันนี้คือโนนสุดระยะนี้ ถนนเนี่ย เป็นโนนนะ ก็คือฉายาโนนผีหลอกไห้ <laughs> ผีดุ <laughs> นะคะ เพราะว่าผีหลอกไห้ จำได้ว่าอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ทางนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเนาะ บ่มีแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าเอาออกหมดแล้ว หาเห็ดเด้ ตะกี้มาหาเห็ดค่ะ ดูนี่ป่าเห็ดนั่นเลย ถนนเนี่ยบ่ใหญ่ปานนี้นะ บ่กว้างปานนี้ ถนนน้อยๆ ฝั่งนี้ค่ะ มีเห็ดพร้อม เห็ดละโงกก็มีเด้ สมัยตะกี้เนาะ โซนนี้โซนประมาณ เลยกองเฟียงเขาเจ้าไปจักหน่อยนะ อันนี้ก็มี อันนี้แถวนี้ก็ยังมีเห็ดอยู่ดอกว่า แต่ว่าเป็นเห็ดแดง เห็ดเขาจี้ไป เห็ดขาวดินไม่ใช่ไหมคะ <laughs> สมัยตะกี้นี่เป็นตาย้าน <laughs> มืดคือนะ ผู้ใดย่างผ่านโนนกกเหลี่ยมนี่ แล่น ไปโรงเรียนเหรอว่า สมัยตะกี้เนาะ มองหุ่น แล่นจำบางหันนี่ กกบักเหลี่ยมอยู่ข้างทางอยู่ต้นหนึ่ง ฝั่งทางเนี่ยค่ะ ฝั่งทางเนี่ย อยู่กลาง แล่นจำบางหันค่ะ แบบว่าไปโรงเรียนเนาะ สมัยตะกี้โรงเรียน ถนนนี่เป็นถนนดินเนาะ นี่ก็เป็นหลุมอยู่หรอก สมัยตะกี้ จำได้ว่าเป็นถนนดินนะคะ ถนนดิน ย่างไปโรงเรียน 2 กิโลกว่า ย่างลัดไป มาฮอดโนนกกเหลี่ยมนี่ โอ้ <laughs> แลนจ้าบางหัน ย่าน <laughs> ผีหลอก <laughs> สมัยตะกี้เนาะ เมื่อก่อนนานมาแล้ว <laughs> บอกประวัติโนนกกเหลี่ยมให้ฟังสิหรอกค่ะ แถวเนี้ยมันมีประวัติเนาะ นี่ทั้งริมถนนเนี่ยเป็นโนนเนี่ยดอกนะคะ เป็นโนนๆ อยู่ แต่ว่าข้างในก็แปนหรอปะ ข้างในก็แปนแล้ว แค่หมานี่ หมานี่ หมานี่ ถนนหนทางเขามาค่ะ ต้นหมากเหลี่ยมก็หายไปนำ ก็เลยเวลาไปตะกี้ไปหาเก็บเห็ดป่านะคะ ได้หมากเหลี่ยมมาเนาะ มาแต่โคก ก็เลยเอามาปลูกไว้อยู่ทางใน มีอยู่ต้นหนึ่ง <laughs> รอต้นมะพร้าวไปเห็นปะ อยู่ตรงที่ดอกกล้วยไม้นะคะ นั่นน่ะ ดอกกล้วยไม้นะ ต้นหมากเหลี่ยม ที่ถ่ายกล้วยไม้ให้เบิ่งดูๆ นะคะ นั่นแหละจะอยู่พิกัดนั้นนะคะ เห็นไหม ต้นมะพร้าวอยู่ข้างใน มีต้นหมากเหลี่ยม มีต้นคูเนี่ยต้น คูหรือว่าสอง เกิดสองกัน สองต้น นี่แหละประวัติโนนกกเหลี่ยม พอสังเขป <laughs> พอสังเขปนะ <laughs> แหกฮู้อีหลีต้องรุ่นพี่ เอารุ่นพี่ใหญ่ รุ่นแม่ รุ่นยายเสียน่ะ มาเว้าให้ฟังน่ะ จังมันคัก <laughs> จังม่วนคักนะคะ แต่ว่าหมู่บ้านบ่แม่นชื่อว่าบ้านโนนกกเหลี่ยมเนี่ย บัดนี้บ้านโนนม่วงเด้ บ้านโนนม่วงค่ะ บ่มีบักม่วงนะคะ ต้นบักม่วงตะกี้ก็หลายๆ เด้อ ซุมื้อนี้ก็บ่เหลือแล้วค่ะ เหลือแต่บักม่วงที่ปลูกใหม่นี่ ที่จะปลูกใหม่ ปลูกป่าหน่อยขึ้นใหม่เด้อค่ะ ต้นบักบกก็มี ต้นบักม่วงลักษณะอนุรักษ์ มาหมาปะ <laughs> มาหมาเป็นเพื่อน ไปเข้าบ้านลูกไป ไป เข้าบ้านเร็ว เข้าบ้าน เข้าบ้านไป เข้าบ้านเร็ว ไป เข้าบ้านเร็ว เดี๋ยวจะขึ้นรถแล้ว รถมาแล้ว ผ่านรถได้เลย ไปแล้ว ไปแล้ว สิตาแพนด้าเข้าบ้านลูกไป เข้าบ้านเลย เข้าบ้านนะ ไปเร็ว เข้าบ้านเร็ว นี่เขาเจ้าก็ขายหมด แบ่งจากเจ้าของเดิมเป็นเจ้าของใหม่แล้ว อันนี้ก็บ่แม่นน้อยนี่ค่ะเนี่ย มองเนี่ย หลายตาราง หลายตารางอยู่ โอเค รถกำลังมานะคะ เดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะคะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะไปเยี่ยมญาติสักหน่อย ปิดประตูเลย โอเคค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ ไปค่ะงูอีกแล้วค่ะ <laughs> อันนี้อยู่ป่าคุ้ม <laughs> นี่ค่ะ ตัวนี้หน่อยก็อยู่ดังอยู่เนาะอยู่ข้างหลังตัวนี้ก็นี่ นี่สบายหลายจ้ะค่ะ ย่านอยู่เด้อ <laughs> ย่านอยู่เด้อ หลายปานนี่ <laughs> โอ้ แต่คราบงู น่ากลัวจริงๆเลย ไม่หลายๆอย่างนี้ต้องระวัง <laughs> ไปกรุงนะคะ ที่แม่คอแลนด์นี่ ต้นกรุงซองมือต้นกรุงแล้วค่ะ ต้นกรุงใหญ่ นี่นะ นี่นะ มันจะต้นใหญ่ๆด้วย ซื้อขายได้ค่ะขายต้นกรุงค่ะ ขายต้นกรุง ก็เห็นขาหมูละยานนะ งูขาหมูสิงมันเนาะ สยองสยอง อยู่ตรงไหนก็มีก็น่ากลัว <laughs>